สวัสดีครับทุกคน อันนี้เราก็จะมาเล่นฟรีไฟกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เล่นอันนี้ละกัน อ่านอะไร หมาป่าเดียวดายแต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่อ่านว่าอะไร ไม่รู้ เริ่มแล้ว อ้าววันนี้เราเล่นกับเพื่อนที่ชื่อว่า กลกล เขาตั้งชื่อมั่วครับ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกครับ
ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติเชื้อไทย
แม่ แม่ อ่านคลิปอยู่ วันนี้เขาจะเล่นอันนั้นโอ้เล่นปืน พาราฟอร์ครับ อุ๊ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย เฮ้ยเพื่อนยิง เดี๋ยว ได้ สวย เล่นหมาป่าสักห้าตาแล้วกันนะครับ ตายแล้วเหรอ
โอ้เขาเป็นเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะ ขวานโบราณ
ผมคิดว่าน่าจะไปอัด
หกภาค
เกมอื่นดีกว่านะครับ ว่า เชิญเพื่อนมาก่อน เอาโซนฟรีสไตล์แล้วกันนะครับ คนจะได้รู้นะครับ โอ้โหตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน แหละ กินปืนที่ถนัดที่สุด อัดตัวแบบ อัดตัวให้ตาย ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ชาติไทยประเทศไทยไต้หวัน
อุ้ย
อ๋อหมดเล่มนี้เล่มเดียว
แม่ เบาๆ มาเลย โดนหัวเนี่ย เฉียดหัว สินี่ โอ้โหอัดตัวเปลี่ยนเป็นปืนอื่นเลยแล้วกันนะครับ เอาบาเลตแล้วกันนะครับ โอ้โหบั๊ก ไม่แก้สัก ไม่แก้สักทีเลย โอ้เก็บของซะไม่ได้เลย เก็บของไม่ได้เลยบั๊กนี้ ลองให้ดู ลองใหม่ ยังไม่ได้สับ ที่หมดแม็กเลยกัน แต่ข้างในนี้มันจะสับยากกว่า นิดนึงเลยนะ ตรงนี้ก็เท่ากัน โอ้โหโดนใครยิงเนี่ย ไม่ได้สักคิวเลย เก็บ ไม่ตาย ก็จะยิงอย่างเดียวเลย โอ้เปลี่ยนเป็นปืนอื่นแล้วกัน ไม่ค่อยถนัด เอาเวกเตอร์แล้วกัน เป็นที่รัวที่สุดในโลก จริงๆก็ไม่ได้รัวอะไรขนาดนั้น ปังเดียวตายเลย ก็เป็นปืนคู่ที่ถือได้อะครับ ก็ยังเท่อยู่ นี่แหละครับ ซองยังสู้ไม่ได้ครับ เวกเตอร์ โอ้ซองสู้ได้ได้ไง อ๋อเขาเพิ่งเกิดใหม่ ลืมไปเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ โอ้เกือบตาย ยิงผิดโอ้ยิงผิดคน ต้องไปเอาดีเซิร์ตมาด้วยแล้วกัน นี่ โอ้ไม่ตายโป โปแน่นอน เลือดลดเลือดไม่ลดเลย โอ้มาดิ โอ้ มาดิครับ ข้างล่าง ก็เป็นนินจาราชาครับ
ไปงานไอบิดนี่จะใส่อะไร
ราชา ราชาโป
ไปหา
เจอคนเจอคน ช่วยด้วย
วันไหนเหรอ
ใครก็ได้ช่วยด้วย เอาไหม จ้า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 หัวแตก
มีต้นไหนวันไหน
ไม่รู้
ไม่รู้วิ่งก่อนแล้วกัน
อ๋อเออทำไมไม่ไป
มีใครสู้ได้หรอ กระโดดชาร์จเลย โอ้ไม่ตาย หัวขึ้นสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่เกินสองเปอร์เซ็นต์สองเท่า
มันอยู่ตรงไหนนะ ไม่ใช่เหรอ
โอ้ลืมเปลี่ยนปืน
วันที่สี่พันนี้เหรอ
โอ
ไปจ้องสิบเก้าไหม
สักที
อ๋อจองยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่ไหม
โอ้ยาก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 แล้ว ไป บายบาย จะจบแล้วแหละอุ้ย ก็ตายเหมือนกัน โป๊ปะเนี่ย สไนก็มาสู้เหรอ
มันจะกดอย่างนี้ป่ะอาราคาร์ทอะ
ไม่รู้ไปแล้ว สองเปอร์เซ็นต์อะ เจาะกำแพงได้อะ แบบสิบวิเจาะกำแพงได้ โอ้โห วิ่งก็ไม่ทันตั้งตัวเลย จริงๆขยับโอ้ โหตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งโอ้ยตัวหลัง ใครจะมายิงเนี่ย เสร็จแน่บอกเลย ใครจะมายิงตอนนี้ โอ้โหดิ อ่ะอ่ะอุ้ยแย่งเหรอแย่งคิวเหรอ นี่ที่ระบุ ไปแล้วเจอคน จะไกลด้วย มันต้องใช้กระบอกเดียว มา โอ้ไม่ตายโปแน่นอนกีนเห็นชัดเลย สองสองเท่าบอกเลย มา ไม่ตายโอ้ บอกเลยว่าปืนนี้เป็นปืนหลุดที่โอ้ ก็จะสู้ได้เหรอ ลูกซองก็สู้ไม่ได้หรอก กระบอกเดียวก็ยังยิงได้ ทำไมยิงตอนนี้ก็ยิงไม่ได้หรอกกระบอกเดียว โอ้ยจะยิงระยะไหนดีเนี่ย คนไหนดีเนี่ย โอ้ คนนี้เขาก็มีบาเรีย ปึ้ง ปึ้ง บอกเลยว่าสามนัดเพราะว่ายิงเลือดไปสามสิบเจ็ดเมื่อกี้ กระโดดชาร์จเลย โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง ฉากนี้ตัดออกดีกว่า เราอยู่เชดามูวากาเราได้กับเบนูแต่ที่เช็คอยู่อาจจะเบจู โอ้ยอัดคลิปใกล้สิบนาทีแล้ว โหแตกไปสิ ไม่พูดอะไรหรอก นี่แบบตั้งไอวอลมั่วๆ มาดิมาดิ ให้ได้ก่อนอะแล้วค่อยตั้งอะ ใจหมด ใจเย็นครับพี่ ไม่ทันตั้งตัวเลย ใจเย็นครับอย่าเพิ่งวิ่งลงมา ไก่ พอมาบอก ไม่ตาย ไม่ตาย โหได้เหลือสิบ ปังปังปังโอ้โหไม่ตาย หัวแตกเมื่อกี้ ลองดูสิ จะได้ยังไง ลองดู อย่าเพิ่งดูเยอะครับ ออกเลย ออกเอาอ่ะบอกเลย จบแล้ว กระสุนก็น้อย กระบอกนี้ เวกเตอร์ อู้ เหมือนเมื่อวานจะเล่นไปเดี๋ยวนะ เปลี่ยนเป็นปืนอื่นบ้างดีกว่า แล้วเอาปืนอะไร ปืนลองปืนยิงยาไหม เอาปืนยิงยาแล้วกัน เอาปืนยิงยาแล้วกัน สมัยไม่มี ปืนยิงยาเขายังไม่อัปเดตเท่านี้หรอ ไม่รู้ ดูก่อน sniper ปืนนี้ประเภทปืนยิงยา มาดูนะ จะยิงยาก ยิงไม่โดนเลย มันไม่ล็อกเป้า มันไม่ล็อกเป้า มันต้องยังไงไม่รู้ถึงจะยิงได้ มันยิงเพื่อนได้อย่างเดียว เพิ่มยา เนี่ยมันยิงไม่ค่อยโดน โผล่มาคือยิงโดน ต้องรอกระสุนรีก่อน โอ้ อยากแข่งเหรอ อยากแข่งเหรอ มาดิ Desert Desert เหรอ กดไม่ได้ ผมจะเอา Desert แข่งกับตัวนั้นเลยนะครับ ว่าใครจะชนะกันแน่ ราชาตัวหรือราชาหัวจะชนะ มัน โอ้อัดแต่ตัวนะเนี่ย โอ้อัดตัว อย่างนี้ก็ไม่เอา ไป <coughs> ไปตามล่าอันนี้ มาดิ อัดตัวจะชนะ ราชาตัวบอกเลย ราชาตัว โหซองร้อยเมตร Desert เหรอ มาดิ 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 มาดิโอ้ ใช้ซองขี้โกง จะ report เอาดิ ยิงไกลอะ ไกลยิงเป็ด โอ้ยจะเพิ่ง เมื่อกี้แค่จะใช้ trick พี่นะโมเอง ยังไงเนี่ย เนี่ย ก็กระโดดไม่โดน แบบนี้ บึ้ง บึ้งเอ้ยโดนหัว เอาสิ ทริคนี้ ใช้ได้ผล อุ้ย กระโดดแล้วก็ลากไปด้วย ปึ้ง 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 โอ้ ใช้โกงอ่ะซอง โอ้หัวเทินหัว เหลี่ยม หมูเกือบโดนแล้วนะ เฉียดหัว แทบจะไม่โดน เฉียดหัว อัดตัว ไม่ดิ โอ้ หัวเลยหัวนิดเลยเมื่อกี้ แข่งหมัดนะครับแข่งหมัดเปล่าแข่งหมัดเปล่า เอาเอาเอาปืนเหรอ มาดิ อัดตัวบอกเลยอืมอัดตัว เกิดมาก็อัดตัวบอกเลย อัดตัว เอาไปหนึ่งร้อยเมื่อกี้ ไม่ตาย มาดิ เหยียบ มาดิโหเฉียดหัวนะ เอ้ย เพิ่ง พลาดตรงนี้ นะครับต้องยิงหัวตอนนี้ โอ้อัดตัวจะตายเลย อัดตัวจะตายเลย โอ้เขาอากาศตัว อัดตัวแล้วกัน อ๋อมันต้องยิงไปทีละนิดแล้วก็ลากลากลาก จะเล่นต่อยท้องฟ้านะ หัวแตก แค่จะมีคนใช้คนใช้ซอง มาดิ คิดว่าเก่งเหรอ
อืมเออ
ลาก ลาก มาตอนที่สามอยู่ตรงไหน
มาอ่านหนังสือให้ลูกเหลืออีกสองเรื่อง
โอ้ยซอง
ไม่ได้บอกแล้วนี่ อืม พูดให้ลูกฟังด้วย ทำไมมันสวยจังเลย
เราก็ลงไปแล้วไง
ไม่นะใหม่รูปเดียว
มาแล้ว โอ้ยซองม่วงโอ้อัดแต่ตัว มาสิครับอัดแต่ตัวเหรอ อัดตัวเหมือนกันอะ ตัวเนี้ยอัดตัวเหมือนกันมาดิ อัดตัวเหมือนกันอะ โอ้แล้วข้างหลังก็มาแจม ยิงอะไรกันเนี่ย เหมือนอายุโอเคเลย นี่คือสเต็ปอายุโอเคของแท้
เป็นพันพัน
โอ้อาแต่ซองห่วงอ่ะ
ทำไมถึงจะ
มาสิซองห่วงเหรอ
อันนี้เหรอของลูกเรา
อัดตัว โอ้ โดนแต่หัวมาดิ โอ้หัวสองรอบ โบ ชัดเจน นี่ โอ้ โบนั่นเนี่ย นะ ปึ้ง อืม มาสิครับ มา เดี๋ยวลูกซองแล้ว มีแต่ลูกซอง จะซ้อมยิงก่อนว่ามันยิงยังไงให้โดนหัว ไหนเนี่ย
เจอครับ
นึงเดี๋ยวไปลงแรงครั้งนึงแล้วก็อันนั้นจบแล้ว ถึงเพื่อนก่อน อาจจะรับบ้าง มาได้ไง โซ โซ ป้าป้า
แม่ก็เงียบแล้วไงลูก
เอ้าเปิดไป นะครับ มันจะไปต้องถ่ายคลิปเกมอื่นแล้ว เกมอะไรดี Roblox แล้วกัน นะครับ แมปอะไรเดี๋ยวหาก่อนครับ Murder Mystery สองครับ เอานะครับ ลองเล่นดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ รอก่อน นานจัง เอ๊ะ